สิบแปดมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องอืมดอกนี่อู้ใหญ่ไว้เด้นี่
อืมดอกนี้
นาเลยจ้ะพี่น้อง อู้ยังมีดอกน้อยอยู่ สองดอกนี่ถึงโผลเลยจ้ะ เอ้ยอุ้ยดอกนี่จ้ะพี่น้อง เอ้ยสองดอกนี่จ้ะเอ้ยเป็นหมูจ้ะพี่น้องเป็นหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าจ้า
ครับผมกับปลาเก่าปลาเดิมเฮาแล้วครับพี่น้องบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าดูน้ำสาวอยู่บ้านได้มึงใจพี่น้องมื้อนี้สิได้เก็บเพชรอีหยังแหน่สิโศกสิมานบ่จ้า
ไปครับ
อ้าวดอกแรกแหงหวานจ้า มื้อนี้มาสองจ้าบานนี่เต็มรูปแบบหน่อยเนาะ
ครับผม
มื้อ ดอกเห็ด
ขาเห็ดเนาะ
จ้ะ อืมดอกนี่ คุณนะ เฮ้ย ดอกเห็ดจ้ะ คุณนะ อู้ใหญ่ไว้เด้นี่
อืมดอกนี้
มาเมื่อวานบ่เห็นได้อ่ะ
ซองมึงอยู่บ่
สองอุ้ยเขาจุบม แล้วเลาะไก่ๆอุ้ยสองจ้ะพี่น้อง อืม สงสัยเห็ดนี่ถาอายคือ
<laughs>
อุ้ยดอกของไงเลย บ่เอาดอกเนาะอายเนาะ
หวาน
หวาน เอา ไข่หนึ่งจ้ะ ไข่จุลุหนึ่ง นาเลยจ้ะพี่น้อง ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ เมื่อวานแม่ปลาหมี่คือบ่เห็น เดี๋ยวเอาดอก โอ้บ่ได้ละ ตัวใดบ่ได้บ่เอาจ้ะ บ่สวย ดอกนี้แข็งดี ไปเกลือมือ มันนี่ก็เลือกน้ำเฮ็ดกอหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขาลายเลือดจ้า สิบแปดมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง ละโงกออกไหมจ้าละโงกออกไหม มันมันเห็นเป็นจูมด้วยจ้ะพี่น้อง ไข่ก็เห็นจ้า โอ้ย งามแห้ง ทางนี้ไข่จ้า
หมู่เดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ นะสัมผัสเบิ้ง นั่นจ้ะ มาเบิ้งข้างนี้จ้ะ
เบิ่งดีๆเด้อแม่ตัวนี้
จ้า ตัวนี้เกิดเป็นจุ่มตัวนี้อาจสิบ่แมนจ้ะแต่ว่าตัวนี้นี่แมนแท้อะ เพราะว่าเพิ่นเบาในมือเอาพาเบิ่งเลยเนาะ
บ่พาก็สะกิดหัวเบิ่งก็ฮู้นั่นเด้
บ่บ่ นั่นอย่าพาแค่นั้นตัวนี้สิบ่แมนเด้อจ้ะพี่น้องไข่เพิ่นสิเป็น พิษรูปร่างจ้ะละโงกนี่สิกลมงามดีจ้ะ อ่านเห็นบ่หมู่นี่
เช็คเรียบร้อยเนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ เฮ้ย ว่ามันเป็นหลายดอกอยู่บ่อ้าย
จังหวะที่ละ
บ่แม่นจะได้เปลี่ยนชนิดน้ำแล้ววันนี้ เฮ้ย เพิ่งเขาสีชมพูจ้ะ เมื่อวานแม่ปอมีก็ได้ดอกหนึ่ง โอ้ยงาม มาทางนี้จ้ะ อู้ยังมีดอกน้อยอยู่
เฮ็ดนาแหล่ครับ อีกแล้วครับ
สาวแหล่จ้า เอ้ย ปาด ดอกนี้บ่ได้จ้ะ จุ่มนึงจ้ะ ตัวนี้ดอกสีม่วงจ้ะ กอแดงจ้ะ โฮมเดียวกันจ้ะ พี่ เฮ้ย จุ่มหนึ่งจ้ะ แวบแวบหัวอุ้ย
คำว่าไหวเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังมีดอกหน่อยอยู่เลยครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ สองดอกนี่ถึงโผลเลยจ้ะ เอ้ย จุ่มหนึ่งจ้ะ ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้ะเอ้ย ว่ามีหมองผิวเลยดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยไม่ได้อุ้ยดอกนี้จ้ะพี่น้อง งามคัก เอ้ยอ่อนสอดขาเด้ จุ่มหนึ่งจ้ะมุมเดียวกัน พี่อีกดอกหนึ่ง เบิ่งจ้ะดอกนี่
เห็นแวบๆครับ
โอ้
โอ้ย ดอกจิ้นใหญ่เลยได้เนาะ
บ่ได้เลยจ้ะ ดอกนั้นบ่ได้ได้ดอกนี้ ได้แท้ ดอกหนึงจ้ะ
ดอกใหญ่ดอกงามเลยนะครับยังบ่ทันโผล่อยู่ครับ
ตองนะไอ้ตองนะ ดอกหนึงจ้ะ
ได้บ่เป็นสีมนๆ
ได้บ่เนาะ โอ้ยบ่ได้ ผึ้งดำจ้ะ ทางนี้อีกจ้ะ ผมเดียวกัน
แม่นบ่
แมน อีกดอกจ้ะ สองดอกนี่จ้ะ พูน งามคัก ก่อแดงจ้า นั่งเฝ้าเลยจ้ะพี่น้องสนิทใหม่
แยกกันหาเนาะ
สนิทใหม่สนิทใหม่ ผึ้งข้ามจ้ะ
มามา ขานกยูง นี่ครับ แนมเห็นแต่ไกลๆเลยครับ
ขาเป็นสูง
เป็นแป้นเนาะ
ขาเป็นสูง
ปกติ คันเห็นเพิ่นนี่เห็นละโงกแน่เด้นี่
นางโง่ก็เห็นอยู่ตัวล่ะได้อยู่มื้อนี้หมู่หนึ่ง
ได้หมู่หนึ่งเนาะละโงกขาวครับพี่น้องละโงกเหลืองดอกหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เห็นยาแม่ปะมิ
ขาน้ำโยงจ้ะ
ว่าแต่เฮ็ดละโงก
ขาน้ำโยงออกเก็บละโงกออกอีกสองสามวัน
คือจังอยู่ในผมเฮ็ดละโงก
อืม
อู้งามเนาะ
สามดอก สามผลเลย ผลเลี้ยงเลยไปดูสิสิ
เอาตัวสีใส่ก็ได้
เอ้ยพูดนะ โอ้ขาตันดีตัวนี่เฮ้ เดี๋ยวเก็บขาตรงโยงต่อไปก็เก็บเพลละโงกมัน
แม่น
แดดแดดเต็มทีเลยสามวันเลยจ้ะ
แดดก็ว่าแดดฝนก็ว่าฝนเนาะ ยังบ่ทันคักอยู่ครับพี่น้อง
อุ้ยสวยๆเลยจ้ะ
แต่ว่าก็ยังได้เก็บเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
จักมือใดเพิ่นสิออกนาออกพืชแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่ากอแดงเฮานี่ยังคงทนคือเก่า
<laughs> เอา ตรงนี้ครับพุ่น
ตาหน่อยจ้ะ
เต็มแล้วเนาะ
จ้า เอาให้เต็มจานเลยสิเต็มบ่วะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิได้เก็บใส่ตาใหญ่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าคันบ่เต็มตาใหญ่ก็ จะเอา ใส่เอาออกจากตาหน่อยแล้วครับ คือเก่าแล้วเนาะ มีบ่เห็ดละงอคม ตุ้มทอกระปั่นนี่เด้คันไข่ก็ซ้ำไข่เป็ดพุ่นเด้นี่ผม
ยังอยู่ให้ ยังไม่ทันออก
นี่นะครับมองเก็บ จังว่านำเบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับคันผ่านห่มเพิ่นเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าได้มาหมู่หนึ่งนั่นหลายดอกเติบครับพี่น้อง
สองจูมกับหาหกไข่จ้ะ
อ่าลุ้นนำกันเรื่อยๆครับบ่มีเนาะห่มนี้เนาะ
จ้า
ว่าพอเลยครับพี่น้อง
สองสนิท
คือจังห่มเฮ็ดละโง่
เอ้ยออกเดเบิร์ดเพิ่น
<laughs> โกกอนี่เนาะ
แม่น ผึ่งข้ามจ้ะพี่น้องดอกที่สองนะจ้ะมื้อนี้
อืม
นี่สนิทที่สองอ่ะ เป็นเพิงขาเตี่ยหรือว่าเพิงขมิ้นจ้ะ สองเพิงโฮมเดียว
โอ้เพิ่งข้ามดอกนี่
และละโงกบัดนี้ละโงกผู้ชาย
หา หาเฮ็ดละโงกมัน
บ่ต้องแปลกอ้ายบ่ต้องแปลกคุมนี่ รอบก่อนน่ะเก็บเห็ดละโงกขาวจ้ะพี่น้องนี่หนีเลยแรกๆเลย รอบนี้ละโงกเหลือง อ๋อ มองเดียวกันเลยจ้ะ โอ้ยดีดีคักเนาะ ป่านนี้ก็ยังเห็นอยู่
มันเพิ่นมีก็บ่ยากดอกครับพี่น้อง
เป็นแป้นใบตองกับบ่ปกบ่มีหยังปก
เพิ่นบ่มีไผมาก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
เอ้ย
ออกอยู่ครับหัก ออกห่างๆครับพี่น้อง ว่าแดดก็แดดแล้วเนาะ
แม่น
บางหันไปว่าจมฝนตกครับ แดดออกเลยก็บ่ทันเห็นคักเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่ปามีได้ทุกชนิดจ้ะพี่น้องถึงละ
อย่างละหน่อย
จ้ะถึงละโงกเพิงขาวเพิงไข่เพิงข้ามอ้าวได้หลายชนิดหลายอย่าง
เอาเลาะนำกันไปอีกครับ คันบ่คือจังไดก็สิอวยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ เอ้ยเป็นหมูจ้ะพี่น้องเป็นหมู เพิงดำพอเป็นหมูแล้ว นั่นคุณอีก
อืมงามเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
พอดีเลย อือ พี่อีกแล้ว
แซ่บอยู่เด้อครับตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ พี่อีกดอกนึง
เห็นบ่
อืม จุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง แกงเจาะๆเลยจ้ะนี่ พุ่นน่ะ ผึ้งดำจ้ะ มาทางนี้ผึ้งขาวอ่ะ
ออกบ่ใกล้กันแห้งนะครับบ่แม่นเตะแล้วบ่นี่
เอ้า เตะเตะซื้อไข่อยู่ พี่ พี่ใดจะมาเอาดอกพี่ใดก็สิเผาแห้งนี่ ดอกวังหันบ่เห็นเลย น้องดำ พี่อีกไอ้
ขาวเลยก็ดำดำเลยก็ขาวอยู่นี่นะครับ
เอ้า
อ้าวมีดอกหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ เท่านี้อีกจ้ะ
เห็นบ่ดอกหน่อยเพิ่นมาเพิ่น
พี่เด้เห็นแต่พี่พี่
โอ้ ตัวนั้นคือสิฟอเนาะถือเหยียบบ่จ๊ะ ได้บ่
ได้อยู่ พี่
เดี๋ยว
อีบุญนี่นี่นี่ครับโอ้ย
โอ้ นั่นต่อกันไปกับแม่นได้นั่นแม่ตรงนี้อืมอืม
นี่เนาะ พี่ไอ้ เอื่อยเพื่อน
เหลือยังจึงเป็นจังซี่
อือเอื่อยถือแทะ เอื่อยเกิดก่อนเด้เขาก็เลยแทะ
แม่ใหญ่เพิ่นได้นี่
ไม่ใหญ่บ่อ้าย พี่ พี่น้องเพิ่นอยู่ทางถือก็มีใหญ่เติบจ้ะพี่น้องหมู่นี่ พี่ก็พี่น้องเพิ่น แบกค้อนอยู่เลย ดอกนี้ไม่ป่าจ้ะ
โอ้หมู่นี่ออกใหญ่ๆกันเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง
หมู่เดียวจ้ะ
เดี๋ยวนะแม่ป้ามี
หมู่เดียวเด้อจ้ะนี่
นะ
เขาทาอยู่
ได้ใส่ตาใหญ่เลยเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
เอาลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับสิได้เพิ่มหลายเป็นไดครับ
ดอกนี้พ่อลุงจ้ะ
เพิ่งดำเลยครับสีขาวนวลเนาะเพิ่นนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทำนี้กำลังเสพครับ
สาวดำจ้า พี่ก็
เหียนแน่นอนดอกนี้
จ้ะ ขาลายเลือดจ้า
บ่ได้เก็บเพิ่มเติมเลยครับ คือว่าแล้วครับคันนำเฮ็ดกอเฮ็ดพวกนี้ก็บ่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าคันนำเฮ็ดละงอกนี่เพิ่นสิออกคู่กันเด้ครับ พอแล้วบ่
เพิ่งขมิ้นจ้ะ
เนาะ เอาแม่นเฮ็ดเพิ่งคาลายบ่แม่นเนาะ
เพิ่งขมิ้นน้อย ได้บ่ได้บ่อุ
โอ้โห้
ย ได้สองผุนอายเอ้ย เพิ่งข้ามจ้ะ
เห็นลายห่มอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นักห่มละดอกครับพี่น้อง
เพิ่งดำจ้ะ สามดอกจ้ะ อันนี้ไก่มูในพุ้ยขาอุ้ย หิวเขาบ่อาย
คือ
อู้มาขาเพิ่นนี่ละจ้ะ
พี่พี่เห็นแต่ไกลเลย
งกบ่ เป็นละงกพี่ โครมกริบพี่อ้ายดอกนึง ขาลายเลือดจ้า พี่อ้าย
แม่นบ่
เฮ้ย
อันนี้ มันกิ่วแท้
ถึกแซบไป โกแดงจ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะมื้อนี้มาสองคนสี่ตาจ้ะพี่น้องมาเต็มกระตาใหญ่หมอกกอกจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาหลากหลายเฮ็ดจ้ะ
มื้อนี้เฮาก็ได้หลากหลายอยู่ครับเขานำเฮ็ดกอก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าแม่ป้าหมีได้หยังหวานนี่ครับ
กอแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องเฮ็ดละโงกขาวนี่ได้หมู่หนึ่งจ้ะมีจูมมีไข่เนาะ
ครับผม
ละโงกเหลืองนี่ก็ได้หมองละดอกจ้ะผึ่งเขาสีชมพูก็ได้จ้ะผึ่งขานกยูงผึ่งข้ามผึ่งดำ ผึ่งขาวผึ่งไข่เนาะอ้ายครบเซตจ้ะพี่น้องนาแลก็ได้จ้ะ
แม่นครับ
ออกทุกเฮ็ดจ้ะเฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยจ้า
ครับผมสำหรับการหาเห็ดของเฮาก็ถือว่าโศกว่าหมานอยู่เนาะแม่ป้าหมีเห็ดกอก็ได้หลายเติบอยู่ครับเห็ดเผิงดำกับหมู่ใหญ่เติบเนาะ
แม่นจ้ะ หมู่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องผึ่งขาวผึ่งไข่ก็ได้เก็บจ้ะพี่น้องผึ่งข้ามก็ได้สองดอกเนาะ
ครับผม
ละโงกนี่ก็คือสิเป็นสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะพี่น้องเอาแดดมาสามมื้อแล้วจ้ะรอลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีเฮ็ดอีหยังเกิดอีกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีพอกันมื้อนี้กับวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า